เฮ้ยพ้ออีกพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิขึ้นนำขอนเด้อจ้าเด้อเพิ่นสิขึ้นนำขอนสนขอนไม้เก่าๆนะพี่น้องเต็มอยู่ อันนี้กำลังอ่อนอยู่จ้าเพิ่งสิบาน พุ่นละพี่น้อง โอ้ยหลายคักพี่น้องเอ้ยสะออนนำข่อยแน่มาเก็บเห็ดนำข่อยเด้อจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวแมวไอร์แลนด์บ้านทุ่งจ้ามื้อนี้พาเข้าป่าอีกแล้วหาเห็ดมื้อพี่น้องเอ๋ย <laughs> ได้มาพ้อเห็ดมื้อนี้ดีใจคักพี่น้องเบิ่ง ได้พ้อเห็ดอันอันเห็ดอันขอนสนจ้าเห็ดขอนสนน้ำผึ้งจ้ากินได้พี่น้องแซ่บมื้อวานนี้มื้อวานนี้น้องเพิ่นเข้าป่าแล้วมาเห็นก็เลยเอิ้นว่าอั่นสิพามาเก็บเห็ดเพิ่นว่าก็เลยมานำเพิ่น มื้อวานเพิ่นเก็บไปแล้วได้ซิมแล้วจ้าได้ปรุงแล้วแซ่บพี่น้องคือเห็ดปวกบ้านเฮานี่แหละเนี่ยก็เลยติดใจก็เลยพากันมาเก็บเพิ่นหลายคักพี่น้องพุ่นเพิ่นออกพุ่นเด้ขึ้นไปพุ่นก็มีเด้แต่ว่า อันเพิ่นสิบานแล้วนะนะจ้ามาบ่ทันดอกตูมดอกอ่อนๆเพิ่นมาบ่ทันเพิ่นบานเบิดแล้วตอนเนี้ย <laughs> ก็เลยมาเก็บเอาแต่ว่าบานก็กินได้อยู่พี่น้องแซ่บอยู่คันเพิ่นยังแข็งอยู่เพิ่นยังบ่ทันเฒ่านะจ้า แต่ว่าเพิ่นบานเพิ่นเพิ่งสิบานคันซ่ากว่านี้ก็สิก็สิเฒ่าแล้วล่ะ สิเก็บเห็ดไปเก็บเห็ดนำกันจ้าพี่น้องจ๋าครั้งแรกที่มาเก็บเห็ดเอ่อ ขอนสนน้ำผึ้งนะจ๊ะดีใจที่พ้อเห็ดพี่น้องพ้อกับพ้อพุ่นนะผู้เจ้าเบิ่งพุ่น โอ้ย <laughs> เมื่อวานน้องเขาเก็บไปแล้วก็เอาไปลองให้ข่อยกินหมู่ข่อยก็ก่อนสิกินก็เสิร์ชเบิ่งข้อมูลว่าเป็นเห็ดที่เพิ่นกินกันเนาะจ้ะกินได้อยู่ก็เลย พากันซุปแซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> ไปเก็บเห็ดกันไปเบิ่งข่อยเก็บพี่น้อง
เอาไหนก่อนดีนะ มันยังไม่เต็มอีกเดี๋ยวให้มันเต็มจะได้ไม่เสียเที่ยว
เดี๋ยวสิถ่ายมันจะ เก็บอยู่สองคน ฟินนั่นนะมองหัน โอ้ยเห็ดขอนสนน้ำผึ้งค่ะพี่น้องนี่เบิ่ง นี่ แม่นเบิดเลยจ้า พุ่น พุ่นน่ะมื้อเจ้าเห็นบ่จ้านั่น โอ้ยเพิ่นกำลังอั่นสิแก่จ้ะพี่น้องเพิ่นบานแล้ว อืม เพิ่นกำลังสิแก่จ้ะ แต่ก็ได้อยู่เอาได้อยู่คันดอกแข็งๆยังแข็งๆอยู่ อืม นี่จ้ะนี่ ถัดมาอีกกลุ่มหนึ่งพุ่นพี่น้องพุ่น เฮ้ย อืมจ้ะมาบ่ทันอันเพิ่นอันเริ่มสิบานแล้วสิแก่แล้วนะจ้ะแต่ก็ยังกินได้อยู่ พุ่นจ้ะ พุ่นพี่น้องพุ่นพุ่นขึ้นไปทางพุ่นได้หั่น เป็นเห็ดขอนสนน้ำผึ้งจ้าพี่น้องกินแซ่บคือเห็ดปวกบ้านเฮานี่แหละจ้ะ คือเห็ดโคนเห็ดปวกบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง เนี่ย เต็มอยู่จ้ะ เฮ้ยมาบ่ทันนี่อันนี้สิแก่แล้วจ้ะสิเฒ่าเบิดแล้ว มาบ่ทันเพิ่นมาเก็บซ่าไป
ฟ้องแม่มัน
สองสาว
เดี๋ยวมันก็ฟ้องแม่มัน
สองสาวขึ้นมาตัดเห็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยสะอ่อนน้ำข่อยแน่จ้าพี่น้องจ๋า เห็ดขอนสนแซ่บเด้อจ้า เห็ดขอนสนน้ำผึ้งจ้าพี่น้องจ๋า พ่นน่ะ ป๊าดโธ่ เก็บจังไดเบิดเนาะบัดนี้ ป๊าด อืม
อุ้ยอ่อนคักพี่แมว
อืม โอ้ย
อ๋อกินน้ำล้างฟาร์มมาแล้ววะที่นี่
ธรรมชาติสวยงาม
เหม็น หลาย
โอ๊ะ มันได้อยู่ได้อยู่
ยกกล้องบ่
เออ ตอกมา
แป๊บนึง
อันนี้เธอไงมันบ่นี่ อืม สุด
เปิดตาบอกอีหลีเลยตั้งแต่เกิดมาเลย
แล้วมันปล่อยนะเหรอ
ใช่แต่แต่แปลกต้มมากกรึบกรึบงง
กรึบกรึบ
งงมาก
อืมมันเหนียว
นั่งดมดมของ
โอ้ยก็มากินที่ละเนาะ
กินอยู่บน
กินแล้ว ต้มน้ำใส่เลย
เนี่ยก็คือไงขัดไงก็เป็นเงาลำเกิด
อืม ระวังเด้อตาคิวเด้อนางงะนางงะอยู่นะ
ขอโทษ โอ้ตายแล้วขอโทษ
นี่เอาเหงาเพิ่น
เก็บเก็บไว้ไว้
เหรอ
ยินน่ะก่อยๆยังสิล่ะ
ตัดไปถึงที่ก็บ่ต้องตัด
ถึงบ้านก็ เมนูเห็ด
ต้มปิดเลย
เมนูเห็ดที่หนูเห็ดเป็นมีมีมี เอ่อผัดใส่กับกระเทียมน้ำมันหอย
อ๋อ
กับผัดพริกไทย กับเอ่อเห็ดใส่อาหารฝรั่งนั่นน่ะ อย่างอื่น แกงลงแกงลาวจบเจือ มีแต่แม่แกง ขนาดอิหยังเกาะที่หนูเคยเว้าสู่ฟัง สอนแกงหน่อไม้บ่
อืม
นั่งอยู่ข้างข้างยังรสชาติบ่แม่น
เฮ้ย เฮ้ย
เว้าง่ายง่ายซะลูกหมาเป็นลูก คืออาหนูอะ หาตัวอะ <laughs> เถียงกันกับผัว ผัว ผัวนอกใจ เมียนอนกอดหมา
เงียบเด้อ พุ่นล่ะจ้ะพี่น้อง อันขอนเดียวนี่ก็ เต็มถุงอยู่พี่น้อง เอาถุงมาใส่นี่ อันนี้ก็เต็มถุงแล้วเนี่ยจ้ะ อันนี้ก็อีกนี่กำลัง เอาถุงมาหลายมาเตรียมพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยมันหลายคักเบิ่ง นี่ก็กำลังอยู่นี่ขอน แค่ขอนเดียวพุ่นเข้าไปถ้าว่าท่านได้เบิดอยู่พี่น้องพุ่นเข้าไปทางข้างในพุ่นอีกจ้ะ นี่แค่ขอนเดียวเดี๋ยวสิลงไปเก็บอีกกอหนึ่งอยู่ข้างล่างอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย สะออนคักพี่น้องจ๋า
มันชุ่ม อืม มันไม่ร้อนของ เลือกของอืม ยังไม่ขึ้นแต่ว่า
โอ้ย ว้าวหญ้าเยอะ โอ้ยค่อยๆตัดทีละดอกแล้วนุนหญ้ามัน
แล้วก็เอาขึ้น
เห็นเห็ดหลาย หลายแล้วก็นั่งถ่าย
ไม่ติด